มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยืมได้เลย 30,000 บาท อนุมัติไวไม่ต้องค้ำ ยืมได้เลย 20,000 อนุมัติไวไม่ใช้คนค้ำสำหรับใครที่ขัดสนทางด้านการเงินมีความสนใจ อยากกู้ยืมเงินวันนี้ เรามีสินเชื่อดีๆมาแนะนำ สินเชื่อส่วนบุคคล Speedy Loan เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์ บริการสมัครสินเชื่อเงินสดได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน รับเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร พร้อมวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ และสะดวกสบายกับหลายช่องทางการผ่อนชำระ ใครสนใจไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ รายละเอียดสมัครได้ง่ายโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลในการค้ำประกันใดๆ เมื่อขอสินเชื่อไปแล้วได้รับการอนุมัติธนาคาร จะโอนเงินกู้เข้าบัญชีธนาคาร ที่ลูกค้าได้แจ้งความประสงค์ไว้ วงเงินอนุมัติตั้งแต่ 20,000 ถึง 3 ล้านบาท 20,000 ถึง 30,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 24 เดือน 31,000 บาท ถึง 99,999 บาท ผ่อนได้สูงสุด 60 เดือน 100,000 ถึง 3 ล้านบาท ผ่อนได้สูงสุด 72 เดือน ชำระคืนธนาคารเป็นรายเดือน เดือนละเท่าๆกัน อัตราดอกเบี้ย คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ระยะเวลาการผ่อนชำระขั้นต่ำ 12 เดือน และสูงสุดไม่เกิน 72 เดือน อนุมัติไวกับสินเชื่อบุคคล Speedy Loan วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ เฉลี่ยต่อเดือนและไม่เกิน 3 ล้านบาท ระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด 72 เดือน เอกสารประกอบการสมัคร เอกสารยืนยันตัวตน สำเนาบัตรประชาชนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หรือสำเนาบัตรข้าราชการ หรือสำเนาบัตรรัฐวิสาหกิจที่มีเลขที่ประจำตัวประชาชน และรูปถ่ายบนหน้าบัตร พร้อมแนบสำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารยืนยันรายได้ สลิปเงินเดือนปัจจุบัน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน และสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 3 เดือนสำหรับพนักงานประจำสำเนาหนังสือจดทะเบียนห้างหุ้นส่วน จากกระทรวงพาณิชย์ และสำเนาใบแจ้งยอดเงินฝากย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับเจ้าของกิจการ บัญชีเงินฝาก สำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกของธนาคารที่ต้องการโอนเงินเข้า เงื่อนไขโดยรวม อัตราดอกเบี้ย สินเชื่อเงินให้กู้ยืมบุคคล Speedy Loan ใช้กับลูกค้าที่สมัครและได้รับอนุมัติในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2563 เท่านั้น ระยะเวลาในการผ่อนขั้นต่ำที่ 12 เดือน สูงสุดไม่เกิน 72 เดือน การอนุมัติสินเชื่อเงินให้กู้ยืมเป็นไปตามธนาคารกำหนดเท่านั้น ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ SCB Call Center 027777777 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ